สวัสดีค่ะ รอบนี้ฉันกดมาเจอคนที่เล่นเป็นผีเกมที่แล้ว รอบนี้เขากดมาเป็นเซอร์ อยู่ทีมเดียวกับฉันด้วย มาค่ะ สุสานรถสเต็ปเดิมค่ะ น้องยูริหมวกเขียวกระเป๋าเขียวทุกคนจะจำได้ดี ฉันเปิดประตูฝั่งนี้ ผีไม่ผีไม่ค่อยมาทุบประตูฝั่งนี้ เป็นเพราะอะไรไม่รู้ หรือว่าเป็นสไตล์การเล่น เนี่ยหมา อุ้ยเจอหมา ว้าย หมาอย่าทำหนู อุ้ยเกือบโดน มีเกาะดำเปล่าวะ มีว่ะ มีเกาะดำอ่ะ อุ้ยอีขึ้นแน่เลย โดนแล้ว อุ้ย ปึ๊บ ตายแน่ๆเลย โอ้ยส่วนทุบตู้ฟรีสองรอบแล้ว สามรอบแล้ว ฉันโดดลงไปคือตุยนะเนี่ย หมามา ยูริช่วยหน่อย อีดอก โอ้ยช่วยกูหน่อย โอ้ยฉันโดนทุบตู้ฟรีอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจังหวะที่มันจะทุบตู้มันเป็นยังไง ไม่ได้สักพิธีค่ะ ติม no perk เดี๋ยวนี้มันยังมีผู้เล่นที่แบบว่า no perk อีกหรอ รอบที่แล้วก็เจอผู้เล่น no perk อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวยาเกิดอยู่ตรงนี้ พิธีเราช้ามาก เมื่อกี้ยาอยู่ข้างบนเหรอ เดี๋ยวฉันไปดูดิมาแล้วมาเอากูแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นยาอยู่ที่นี่ ยาอยู่ที่ไหนวะ อ๋อนี่ไง มาแล้วค่ะ มาหอนแล้วค่ะ อุ้ยอีดอกโดนแล้วนะ ฉันอยู่ในตู้เธอถอยไป โอ้ย แอบก่อนค่ะ รอบนี้จะตุยอีก อุ๊ยฉันจะวิ่งอ้อมดู จะไหวหรือเปล่าไม่รู้ นางมาทางนี้ค่ะ โอ้ยทำไมต้องเป็นฉันวะ โดนอีกแล้ว เต็ม โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนซ้ำศพค่ะ โอ้ยจะบ้าตาย พวกอีพวกนี้มันเล่นสบายกันจังวะ ทำไมเขาเล่นสบายกันจังเลยอ่ะ ถอย โอ๊ย มันจะมาขวางทางทำไมเนาะ โอ้ย เอาอีติมหน่อยค่ะหมา ว่าฉันจะบ้าตาย โอ้ย ทำไมคนอื่นมันไม่ไล่อ่ะ เฮ้ย ไล่ฉันคนเดียวเลยค่ะล่าสุด เฮ้ย ยาอยู่ตรงนู้นจะไปถึง เออเอาอีติมนั่นแหละ ไหนอยู่ไหนยาโอ้ยยูริเอาไปแล้ว กลับไปที่เดิมค่ะที่จุก
ปภาธนาปกาสตะเพทวาปิศาจยวะอารวะกา
ขอยาสักหลอดหน่อยเถอะ เฮ้ยอยากได้ยา น้ำมนต์เอามาทำไมคะ โอ้ยผีอยู่ข้างบนว่ะ
เพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายวิหะ
ฮึม
สวาสัพพยกะปลาหิติสัพพสังวชราวุธังสวัสสะกถาวุธังอารวะกัสสะสัพ
ต่างคนก็ต่างเล่น
วาสัพพยกะปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสตะเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายวิหะ
รอบนี้ฉันน่าจะตุยค่ะคุณผู้ชม
วชราวุธังสวัสสะกถาวุธังอารวะกัสสะ ยามะสัพพยาวุธังเพทวาสัพพยกะปลายันตินโมพุทธยมภาธนา
อยากได้ยา
วาปิศาจยวะอารวะ
ยาอยู่ใส ยาอยู่ใส
ปภาธนาปกาสตะเพทวา
โอ้ไรนะเป้ฉันไม่ไปสวดนะคะจะหายาค่ะ
อารวะ วาสัพพยกะปลาหิติ
อืม
ปกาสตะเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาย
เหี้ยเอ๋ย จะวนอยู่แถวนี้แหละไม่ไปไหน
เพทวาปิศาจยวะ
หน้าแดงสามแล้ว โอ้ยขอยาสักหลอดหน่อยค่ะระบบเกมขา
นาปกาสตะเพทวา
หนูจะได้ไปมีชีวิตต่อ
อารวะ อังวาสัพพยกะปลาหิติสัพพสังวชราวุธัง
กล่องเมื่อไหร่จะ reset คะฉัน หัวร้อนมากค่ะตอนนี้ ควันออกหูด้วย อีติมก็สวดแตกเอาแตกเอาเพราะนางเป็นผู้เล่นใหม่ค่ะดู perk ก็ไม่มี อุ้ยฉันได้ยามาแล้ว ชิบหายแล้วกู อุ้ยติม อุ้ย อุ๊ย อีดอกเอ้ย มันโดนไล่แล้วค่ะล่าสุด ต้องไปที่อื่นแล้วเจ็บแล้วด้วย อืม เอาไงต่อดีวะ เออมันไล่คนนู้นอยู่เดี๋ยวฉันไปชุบยูริ โอ้ย ไม่น่ารอดค่ะรอบนี้ นางหลบกล้องค่ะโอ้ยโดนข่วนกีไปแล้ว อ้ากูตายแล้วตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้ย จบค่ะลาก่อนคุณผู้ชม